สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถแมคโครบังคับของเล่นที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็สั่งมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ไม่ได้แกะกล่องรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ ไปทดสอบเล่นแล้วนะครับ ถึงได้มารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้า มีตัวใหม่จะมารีวิวให้ดูนะครับ มีรถ ของเล่นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ เป็นรีโมท อันนี้สำหรับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้รีโมทอัตโนมัตินะครับ ปุ่มกด อัตโนมัติ อันนี้ปุ่มกดทำงาน โยกมือขึ้นลงนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้กด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ให้ตีนตะขาบเวียนซ้ายเวียนขวานะครับ อันนี้หันตัวไม่ได้นะครับ ตัวทำมาจำกัดนะครับ ถ้าทำดัดแปลงใส่หรือทำอะไรก็น่าจะไหวได้นะครับ แต่เราต้องเพิ่มวงจรลงไปนะครับ แต่หัวตักตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ มุงจีหัวตักเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กไหมนะครับ ตักดินเข้านะครับ แต่เราตักดินแข็งไม่ได้ ควรตักดินอ่อนนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแค่แบบของเล่นตรงนี้ มันเป็นยางนะครับ ไม่ได้เป็นเหล็กนะครับ นี่นะครับ ดูดีๆนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย นี่นะครับ เป็นยางนะครับ นี่ก็จะใช้เป็นมอเตอร์นะครับ ในการยกทำงานนะครับ ในตัวนะครับ ไฮดรอลิกนี้เป็นยางนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ ตีนตะขาบนี้บอกว่าโอเคนะครับ ทุกอย่างทำมาสมจริงนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับ อยู่ในนี้นะครับ เป็นก้อนเล็กก้อนเดียวนะครับ นี่ครับ ดูคันน็อตนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตีนตะขาบเรียบๆเลยนะครับ ก็จะมา ลองทดลองให้ดูนะครับ ก่อนอื่นจะกดเดินหน้านะครับ นี่นะครับ ถอยหลังนะครับ สมจริงนะครับ ก็ไฟจะหมดด้วยนะครับ ไฟไม่พอด้วยนะครับ แต่ไฟตรงนี้ยังนะครับ ไฟ น่าจะเล่นไปก่อนหน้านั้นที่ถ่ายคลิปนะครับ ยังไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ ครับ ก็ซื้อมาในราคาถูกๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ ที่สั่งมานะครับ ก็ตามนั้นตามราคานะครับ ก็ไม่ดีๆอะไรมากมายนะครับ แต่เล่นมือให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไฟ ในตัวรถแมคโครหมดนะครับ ปกติมือก็ยกธรรมดานะครับ ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ แค่แบบยกขึ้นยกลงนะครับ อันนี้อัตโนมัติเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวรถแมคโครของเล่นที่สั่งมาจากLazadaนะครับ ฝากกดติดตามทางช่องใหม่ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ